รายงานผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2568 ของนายอนุชิต แก้วคูนอก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านโคกหนองแวง สรุปผลการปฏิบัติงาน เฉพาะในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 เพื่อให้ปี 2568 เป็นปีแห่งการฟื้นฟู ดูแล และพลิกโฉมการศึกษา ผ่านกระบวนการ P2A DC 3R โมเดล ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดคุณภาพตามเป้าหมาย คือ เรียนดีมีความสุข สถานศึกษาปลอดภัย ด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษา ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยขอสรุปภารกิจการบริหารสถานศึกษา 4 ด้านดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ มีการประชุมคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ เพื่อปรับปรุงโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย เพื่อปลูกฝังความรักสถาบันหลักของชาติ จัดโครงการกิจกรรมที่ทันสมัยและหลากหลาย เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัด ความสนใจ และความต้องการ เช่น กิจกรรมกีฬา ดนตรี กิจกรรมทัศนศึกษา สำรวจและติดตามนักเรียนที่มีภาวะการเรียนถดถอย จัดทำแผนแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียน และแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เช่น กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน มีกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และส่งเสริมความสามารถทางด้านวิชาการ โดยบูรณาการในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน กิจกรรมกีฬาศูนย์เครือข่าย กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมวิ่งเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% เพื่อเป็นฐานข้อมูลในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเป็นข้อมูลในระบบ CCT โดยโรงเรียนได้มีการมอบทุนการศึกษา เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และมอบเงินปัจจัยนักเรียนยากจน ส่งเสริมการฝึกอาชีพด้วยโครงการร้านกาแฟเด็กน้อย โดยได้รับการสนับสนุนจาก CPF ด้านการบริหารงานบุคคล จัดให้มีการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล โดยการสนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนา และการขอมีและขอเลื่อนวิทยฐานะ ส่งเสริมขวัญกำลังใจครูในโอกาสต่างๆ มีการเลื่อนเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นไปตามระเบียบ ยึดหลักธรรมาภิบาล ด้านการบริหารงบประมาณ โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี ที่ได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยครอบคลุมตามกลยุทธ์ และเป็นไปตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ได้รับจัดสรรงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมห้องสุขานักเรียนจำนวน 84,000 บาท ระดมความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนในโอกาสต่างๆ เช่น กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมวิ่งเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมพี่น้องคุยกัน ด้านการบริหารทั่วไป มีการจัดกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา ร่วมกับวัดบ้านโคกหนองแวง เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมเวียนเทียนในวันมาฆบูชา เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของชุมชน เช่น งานฌาปนกิจ งานบวช ได้ปรับปรุงพื้นที่และซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และเกิดความปลอดภัยแก่ผู้เรียน สำรวจข้อมูลนักเรียนเพื่อเป็นฐานข้อมูลในการแก้ปัญหายาเสพติด และจัดให้มีกิจกรรมต้านภัยยาเสพติด โดยใช้กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด ในการรณรงค์ป้องกัน และแก้ปัญหายาเสพติด จัดโครงการโรงเรียนรักษาสิ่งแวดล้อม Eco School โดยเน้นความรู้เรื่องของการคัดแยกขยะ และโครงการสถานศึกษาปลอดภัย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายในครึ่งปีที่ผ่านมา ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายการสอน ประจำปี พ.ศ. 2567 ผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ประจำปี 2567 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน